กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีนกสองพวเมียที่อาศัยอยู่กลางทงุงนาพวกเขาทั้งสองและใส่ชีวิตแบบล่างผังเอา้าพ่อกระแม่ตบเอี้ว่าตบมือจักหนัปากไม่เคบยบไห้อาหารแห้เอาจักเถอวะอ้าหนีลูกนีแม่นป่าเผากินเผา,งาไงเมื่อยาสิจมลาย ันใดนั้นก็มีไฟลูกลามเข้ามาฮะกูไม่อยู่แล้วว้าไฟกำลังจะไมหมนะฮะฮยไฟตอนนั้นมันกำลังจะไปหาเราโอ้ไม่เรารีบนี้กันเถอะซะคนนั้นเลยตัวว่าอได้ดอกฮะ ถ้าลูกใต้ยก็ตาน้ำลูกบ่ได้ดอกพี่ว้าก็มีเหตุผลเออกูว่าผิดเอา,เอาจักไบเสียากใต้น้ำไฟแต่น,นินเนาะคิดแล้วสบายเราสองคนจะปะลูกตายแบบนี้บ่ได้ดอกว โอมาโอมาเจงโอมาเดี๋ยวเราเผาก่อนลูกกันเถอะโู้โหลอยขนน้ำเขาไม่ไหวก็เลยหนีไปไปไปหลายวันผ่านไปสายคนนั้นก็ได้ตายเหมือนกัน ฮเจ้ากันเจ้าได้ขึ้นเดียวขะเจ้าใดขึ้นเดียวเอ้ยบุตงชห้เออเออสุดหนาาไหมพวกเราได้มาคนละตัวเลยครับเจ้านายมันคือพร้อมกันจะนามันซับสนให้ติ้งปังเอาวันซีไม้ข้าหน่อยได้เลยครับัวเนอาอ้โหน อผิดแ้วผิดแ้วอ่ะมีจ้าตัจ้าตูจาเจ,จ้าสองคนลงโทษพวกเขาซะสองคนนี้สานะยังจะเป็นคู่กันอีกตามพผม้าด้วยครับโอ้โอโอวพิดม้าตามผมเรารีบไปกันเถอะเมื่อสองคนนั้นได้สระถูษกัมแล้ลว พวกเขาทั้งสองก็ได้เกิดเป็นคนผู้หญิงคนนั้นเกิดในฐานะที่ห้างมีแต่ผู้ใส่คนนั้นก็ได้เกิดเป็นคนผู้ยากจนเมื่อถึงเวลาที่จะต้องได้เกิดอดเอาอดเอาจะมีอดเอาอลูกของเฮาเป็นผู้หญิงแแล้วเราจะตั้งซื้อนังยังไงดี คอยว่าจะต่างมั่นซื้อแต้งอ่อนอู้อาอเขาจะต่างซื้อลูกนั้นได้หรือครับคใครกครยากแค่กันเจ้ามานบักสมคอยมันแซวคันฉันคอยชิตั้งลูกซื้อว่าสุกสะ อดเอาอดเอาจะมีอดเอาลูกของเอาเป็นผู้หญิงคือ,อแล้วเราจะตั้งซื้อนางยังไงดีคอว่าจะตั้งมันซื้อแตงอ่อนอู้เขราจะตัง้งซือลูกนั้นได้เหรอครับ ใครก,กันหาก่งกันเจ้ามานบักสมคอยมนันเร้าขันฉันคอยสิตั้งลูกซื้อว่าสุสะสสบปีผ่านไปใซวาสีบบทิมกันใจวาสิมีกันลักกันใซวาสีบบตัวกัน <c oughs> นี่เจ้ากำลังเกิดมาสิบปปีเจ้าห้องเพลงอกหักแล้วล่ะเนี่ย โอ้ยมาครับผมเริ่มสัตว์เก่าบบได้มันเจ็บแหงแล้วมันเพ็รแนวไดล่ะลูกผู้ชายตัวผมครับเม่ต้งหนีต่อไปลูกซีโบวานั่ผู้ชายอีกต่อไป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 หลายวันผ่านไปพวกเขาก็ได้ง่งลูกไปเหียน ไปไปขอปเปลี่ยนขอปเปลี่ยนไปเหี้ย,ยแล้วมึงบอกบ่บเป็นหันโอ้คุณผู้สาวพอครับพวกสองคนนั้นไปสายผู้วกเขาส่งลูกไปเหียนและเจ้าอยากไปน้ำเขาอยู่บอ่อยากเลยเนาะสาวคนงามไปครับพอดไปที่ล่ะลอดท้ายหนังไปดีเจ้าซื้อบักหนัง ยอดแหลวก็ไปยยซิมีล่าไขยแต่งอ้อนนะครับโว้ในใจกู็ย,ยนินนะมามากูจะจดซื้อมังไงผมซื้อบักสุสะเด้อครับสปปายดี้มีนเฮาซิมาเฮียนการเว่าพภาษาอังกฤษ ทุกคนหูบวาโอเคเมนอย่างโอเคใจเลยครับจาภไปสิไปหูแนวเพิ่นบ่ท่านสอนมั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 นไปวาโต๊กลงเ,เข้าใจแล้วบอกเข้าใจแล้ะก็เรกเฮียน หมวพะย่วัดตกเทนี่เออมายนี่กูอาหาไอ้ยยะกินข้อมันแหงป้าป้าเค้าต้องคอยมี่คีฟรีบอ่พวกราคีฟรีไหมครับเอา สั่นกับไปแล้วบากคนงามปากคนงามหมวกโอเคหมอกูโอเคอาดุมเลิศดุมเลิศดุมเลิศกอถที่กูเสร็ตมาได้ครับแม่นี่มันครแน้ที่กูเก่ง ี่สุดท้ายลุ้มรุดมาเห็ดกูอีกโอ้ยเนาะโอ้ย<อ>เป็นยังไงทุกคนบทเรยียนที่สอนเมื่อวานนี้ทุกคนได้ใช้กับใครแล้วบักสุกชักมึงตอบฟังดูนอส วันนี่ผมขี่รถกับบะคนหน้าผมก็เลยเฮ็ดดูหมดโอเคครับคุณคู่แลกขนอยก็ยังเจอโอเคแมนตกลงฮะมันบอไซมันบอไซตกลงแนวนั้นมันตกลงแนวนี้ตั้งหากเล่าอาจารย์ขึ้นขอทักขึ้นว่าแค่แมนตกลงสะดก หลายวันผ่านไปหัวของเราทนบ่ไหวยิงซ่อกหาผัวให้เล่าลูกคงเฮาจะได้ผัวแนวใดเมือ่อมันเป็นเส้นน้น <c oughs> เอาแบบนี้ให้เจ้าไปบอกสินะอำมาตย์ว่าให้หาสายนมรอเพื่อข <Wow. S 2> อแต่งงานกับลูกสาวของพวกเราถ้าแต่งอ่อนได้ว่ากับผู้ชายคนไหนให้เียมตีของตีกองเพื่อแตงดองได้เลยเออๆเออจะนืกุไป เซนาอามาเจ้าไปหาสายนุม่มรอที่พอจะทำให้ลูกสาวของค่อยเว้านำได้โอ้ยพระเจ้าค่ะแมน่นหบ่ขั้นแม่นและเผ่าไปเดี๋ยวค่อยมาแล้วไปไปเขาไปทั้งไหนเขามาเขามา แม่นี่มันแม่พูดได้เนี่มันคือโบโวัวหัวทำไมกูตกมันไหนนี่วะคุณผู้สาวเดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้เจ้าฟังเออเพืเจ้าจะบอหนำกับคอยจนเป็นกดาดเคยรักใครไม่เคย <c oughs> นอกใจฮะ หัวเนาครับเฮ้หัวนาวครับอน,นั้นเปิ้ไปใสหรือครับ <c oughs> ไปที่สอบที่สอบมันคือกนตีนกวัวคนรยายมันก็เคยเจอน่ะหลายวันผ่านไปยังบ่มีสายคนใดที่สามารถเหตุในแต่งอ้อนเบาน้าได้สายวิธีอะไรก็ไม่ได้คอยและย่อมแน่หน <c oughs> ิกูวานะบ่มีไพข่ขสามารถขอบค้องมันได้ดอกไปไปมาต้องสนมัน มดเท่านั้นเลยพวอผู้ชายนะเหลือแต่คนเดียวครับคุณอะมันอยู่ไซล่ะมันก็อยู่แถวดินกวนตีนกูแล้วไอยอกยอกครับไอยอกเพื่อนมันอยู่ลังภาษาคนละครับไอคอยไปหาเดี๋ยวหนีเลยบอครับครับครับพอมึงหาตีกูซื้อจามีเดอกูบ่ได้ทซื้อครับเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจแล้วก็เผาไปไปไป ยูซือกเมยวะขันมีประสาวมาหังขึ้สิคักเด้อ hey, <what? S 1> มันแมนไพว่ายูนพ่จักเดว่าคุนผู้สาวเขาม่าเขามาประตูมาม,มีล้องร <Hey, what? S 1> อดรับ hey. <Hey>. hey. อะ เจ้ามาหาคอยมีเบียร์อีกอยั่งรับเจ็บคอไข่แนด่ดอกกูมาถัน้บบานบอสันมึงใต้แล้วขอบเจ้เด้อที่เจ้ามาถันอันนั้นสุสะมึงอยากได้ลูกเพง่าเป็นเมี่บ่อยากเล่นเนาะสนมาตั้งแต่30สศตวรรษไอสิบอยากมีแม่อันนสันกลับไปแล้ว ตัวนี้ก็แสบทว่าโอ้ยจังันอยากกินกูทนบ่าไว้กูต้องกินเมื่อกินเสร็จแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ไปที่เฮือนพายาตัวนั้นฮะบาทคุณผู้สาวมึงสิใส่วิธีอีเยี่ยฮะเดี๋ยวไอ้สีเล่านี่ถานน่ลองฟังแต่กี้แต่ก่อนน่ะฮะ มีนกสองพ่อเมียและมีลูกอยู่สามคนนะพวกเขาทั้งสองในใส่ชีวิตแบบหากินแบบสบายๆแต่มีมือน,นึ่งนะ,นะไฟไหมนะฮะพวกเขาทั้งสองต่างกันยานกลัวเพราะลูกบอท่านมีปีกพวกเขาทั้งสองได้ขึ้นสอกห้าวิธีทานพ่อเลยทามเมียวา่าเจ้าสินี้บอและท่านเมียกตาวาบอเจ้าเด้ เออคอยกสิบอนี้คือกันเมื่อไฟมาหอดแล้วลูกตัวเมียก็ได้แล่นี้ไปแบบบอชนใจไผายมาฮอดฮสิที่นีก่อนนะในที่สุดทานเมียก็ได้เวานักกับายแล้วเฮ้ยบักเทามมงสอเกอีนังนั่นบ้าจะนักกูศสยมึงได้ต๊ะต๊ต๊ะโตๆะโตบะโต๊ะโต๊ะตะตะโต๊าโต๊ะโต๊ะโตะตะ ตีกล้องดวนดวนดวนเอาคือตีกล้องแหะครับเกิดยังว่าแตงอ่อนว่ากับผู้ใายแล้วฮะ<อ>มึงว่าตอนไหนว่ากูก็ว่าวว่างยาโอ้ไม่จริงนะน่องแตงอ่อนตีมันจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เแกยมเข้าพิธีแตงดอก ไอ้มักน้องเด้อ้ยลูกคอยคืนลูกคอยกระเคินเือกันอ๋อนี่ดอกไม้ถึงว่าไอ้ซิให้เธอดอกไม้แต่ถ้าน้องฮับไปว่าใจไอ้ก็มีแค่คุณอ๋อฮึบ ปีผ่านไปยืนยนย้อยู้ยนยืนนยอลูกอยลูยใย่จะนไม่อันตรายอืมแม่นคว่ำพอจะเอาอยากได้ยังลูกก็บอกพอโลดอือนะกันอยากได้ยังลูกก็บอกพอมานโลดพออจ่ซื้อให้ดอก พ่อครับโลกอากได้ผัวอ๋อไม่คุณยิงคนนี้เป็นสายพันธุ์ของเจ้าออมันแด่สายพันธุ์กุมารเต็มๆถามเพื่นเส้นนั่นคงปล่อยนั่งอันหนึ่งเอาผัวเพื่อรูดพรคว่เป็นอันตรายทั้งหัวใหญ่ป้าให้ลูกเอาผัวแต่บ่ส่งลูกไปเหียนโอ้แย่แล้วแน่ <Hey. S 1> <Hey. S 2> ี ถึง่าสิแย่แต่ก็ยังมีทานผูซมที่ให้กำลังใจสำหรับเรื่องนี้ก็จบททนีเละครับอ้าวคือจบไว้แท้โปรดอย่าลืมกดไลค์กดแส์เพื่อเป็นกำลังใจทใีมงานกับพุมด้วยนะครับ